สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้แวะมาหาสาวนุ่นค่ะ เอาข้าวหลามมาส่งสาวนุ่น มาเจอช็อตเด็ดค่ะ ติดกันหมดเลย คันนี้ก็ติดนะคะ นี่ ส่วนสาวนุ่นขึ้นได้แล้ว เหลือคันนี้คันเขียวติด เดี๋ยวไปดูกัน มาลุ้นกันค่ะ คันนี้จะรอดไหม แต่นุ่นเทแล้วใช่ไหม
เทแล้วหนูติด
เอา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 
ติดทุกคันเลยตรงเนี้ย
เอาเอาเอาขึ้นไม่ขึ้น โอ้ โอ้ พ่นควันเลย แห้งเอาเฟี้ยงใส่มันแห้ง คันนี้จะมาดึงตูด โอ้ ติดทุกคันเลย ไม่รู้ว่าวุ้นจะลุ้นคันไหนดี เดี๋ยววุ้นพาไปดูใกล้ๆ มาลุ้นกันค่ะ ติดทุกคันเลย ไม่รู้จะลุ้นคันไหน คันนี้ก็จะดึง คันนู้นก็ติดอยู่ เอาละ ตอนของนุ่นเอาอะไรดึง
เอารถไถ
เอารถไถดึง
ให้ตัวเองขับให้ ขับไปเทให้ แล้วก็ คันนี้ไปเท แล้วคันนี้ก็จมแบบ ล้อซ้ายมิดเลย
โอ้
เพิ่งเอาขึ้นได้พี่ก็มา คันนี้ลาก
รีบรีบเอาข้าวหลามให้แม่รีบมาเลย
คันนี้ลากคันสีเขียวแล้วก็ติด
<laughs> กลัวไม่
คันสีเขียวจะไปลากคันหนูคันเขียวมันติด แล้วคันนี้มาลากคันเขียวแล้วคันนี้ก็ติด
อ๋อ ติดไปด้วยกันเลยทีเนี้ย
แล้วคันนี้เข้าไปเทก็ติด คันหนูเข้าไปเทก็ติด คันนี้มาเที่ยวแรกติดเหมือนกัน ติดทุกคันเลย
กีจะทำอะไรถมอะไรยังไง
ผมทราบ
มันเป็นสระเหรอ อ๋อ ตรงนั้นน่ะ ตรงมุมตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยววุ้นจะไปเปลี่ยนเสื้อก่อน ใส่เสื้อยีนแล้วมันระยุระยะนะ เอาดึงละ ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ใช่คันนั้นจะติดด้วยบ่ อ้าว ไปไม่ได้ เออดึงไม่ขึ้น ไม่ใช่จะติดอีกวะหนู <laughs> เอา จะรอดหรือจะร่วง อ้าวดำแล้วทีเนี้ย ทิ้งละ ติดกันมันเลยค่ะ อ๋อ จะเอาคันนี้ดึงอีกบ่
ฮะ เห็น แต่แกให้รถไถหลบ แง่แล้วติดแล้วหนู เออ มันลื่นดิ
นี่เราเทมาเราไม่ได้ไปเทตรงนั้นแล้วอย่างนี้เราได้เที่ยวไหมนี่ โอ้แรงแรง คันนั้นอย่างแรงเลย โอ้โหด เอาละ ติด
แต่ไอ้เจ๊ขับผิดตรงนี้
ออกมาแล้วนะคะ มีคันนี้รอดคันเดียว เอามีฟรี คันเขียวยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังออกไม่ได้ เขาจะถมสระนะคะน่าสระอยู่ตรงมุมตรงนั้นตรงข้างๆกองดินน่ะ ชนตูด เอา เอาละ โอ้โห เบิร์นยางจนเหม็นเลยอ่ะ ไม่ขึ้น
เกี่ยว เกี่ยว
อ้าว สรุปดัม ทิ้งแล้วค่ะตอนนี้ต้องให้รถไถดันไป ไปไม่ได้ ส่วนฝั่งนี้ขึ้นได้แล้วนะคะ ได้ยินแต่ตีฝาท้ายตึงๆ นี่ก็เป็นพี่ในทีมงานน้องนุ่นนะคะ คลิปนี้วุ้นถ้าวุ้นลงแล้ววุ้นขออนุญาตปิดคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าวุ้นไม่อยากให้ FC ที่คิดในแง่ลบมาคอมเมนต์น้อง ไม่ดีนะคะ วุ้นก็ขออนุญาตปิดคอมเมนต์ดีกว่า มันจะได้สบายใจเนาะ สาวนุ่นไปแล้วค่ะ เมื่อกี้คันนี้ติดก็ขึ้นได้แล้ว เหลืออยู่คันเดียวตอนนี้ นี่ ดำทิ้งตรงนี้เลย น้องนนท์มาไม่ยอมลงจากรถเลยค่ะนุ่นนั่งอยู่ในรถ โอ้ ชนตูด ในทีมงานน่าจะวิ่ง1 2 3 4 5 5 คันนะคะ เอา ไม่ขึ้น สาวนุ่นเดินไปนู่นแล้วค่ะ โอ้แดดร้อนมากเลยอะ เหลืออยู่คันเดียวนะคะ ที่ยังไม่ขึ้นตอนนี้ ไว้มาลุ้นกันต่อคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ แดดร้อนเดี๋ยววุ้นเข้าร่มก่อนเนาะ